ฮัลโหล ฮัลโหล ทำอะไรอ่ะ ฮะ ออสติน ว่าเยอะเด้อ ทำอะไรครับ รอใคร รอใครเอ่ย นอนรอใครเอ่ย นอนรอใคร <laughs> ฮะ นอนรอใครครับ หืม เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร ฮะ เสียงอะไร เสียงอะไรเอ่ย อุ่นไหม อุ่นไหมนอนที่นอนน่ะ ฮะ อุ่นไหมครับ อุ่นไหมครับ นะ ไม่ต้องมา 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 โอ้ไม่ต้องมา อ๋อ มาอยู่ <laughs> ที่ประจำ มาอยู่ที่ประจำเนี่ยเหรอ มารอใครอ่ะ รอใครครับ รอใครครับสุดหล่อ ทำไมสุดหล่อหน้าบึ้งจังเลยอ่ะ ยิ้มหน่อย ทางนี้ฮะ ทางนี้ ทางนี้ฮะ ทางนี้ ทางนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> อุ้ยงอนแล้ว <laughs> งอนแล้วฮะ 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 <laughs> ยิ้ม ยิ้มหน่อย Smile ออสติน Smile.